สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ วันนี้นะคะ เรามารอต้อนรับพี่นาทีเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเมื่อวานพี่นาทีสัญญากับเรานะคะ ว่าพี่นาทีจะเอาทุเรียนมาฝาก
ไม่มี
อ้าว
มีอะไรนะคะมี
เข้ามาข้างในหรือเปล่า
พี่นาทีสัญญาอะไรนะ
พี่สัญญาพี่นาทีสัญญาว่าจะซื้อทุเรียนมาให้
โอ้โหมาตามสัญญา
เอ้า นึกว่าจะถอยเข้ามา
ฮะ พี่นาทีมาตามสัญญาเอาเอามาแต่ตัว
เอาของไปเร็ว แอดมินรอเลย FC ครับผมกะแล้วว่านายต้องรอกัน
ฮะ
มารอต้อนรับอย่างดีนะวันนี้
ไปดู
อ๋อ
ระบอไปเอาของ
รอเอาไปแล้วรอตามสัญญา
โอเคดีนะที่ฝนซา
ตาแล้วนะคะ
มาทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ
มาแล้ว
เฮ้ย ทุเรีย
กรีดไหมกรีดไหมกรีดไหม
น เออ
อันนี้ยังดีนะ เนี่ย มันกรอบนอกนุ่มในข้างในมันจะหวานข้างนอกมันจะกรอบนอกนุ่มใน
มา
ตา
ขอบคุณค่ะ
กลับไปแบ่งกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะ
เออไปกินด้วยกั่นไป
นี่
ไป
เรียนมาฝาก
ย่าชิมมายัง
ไปกลับไปแล้ว
พี่แอนชวนหน่อย
อยู่ข้างในบ้าน
นี่เยอะอยู่เลยเลยเออถูกใจถูกใจถูกใจแอดมินนะครับ
เออ
ยิ้มหน้าปีเลยไปกินด้วยกัน
อ่าขอบคุณนะคะ
ตากินทุเรียนเร็ว
หน้าทุเรียนค่อยลด
อ่า
โอ้ ยหมดหน้าทุเรียนค่อยลดมาซะ
เพื่อทุเรียนเรายอมอ้วน
เจ้าเดียวมาเดี๋ยวเรามากินทุเรียนแอดมินกัน เอาให้กินตัวอบอวนปิดตัว
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เฮ้ย
แกะแกะแกะย่าเรียกย่าหน่อย
เดี๋ยวเรามาแกะทุเรียน
เอาแกะ
เรียกแม่พีมา ย่าไม่กินทุเรียนรู้
แพ็คนี้นะคะทุกคน
ย่าย่าไอ้ที่บอกเหม็นเหม็นไปแล้ว
ฮะ
เหม็นเหม็น
เอ้ย
กินทุเรียนเหม็นเหม็น
ยังไง
เปรี้ยวเปรี้ยว
ยังไง
โอ้
หอม
ปูกลางได้ไหม
โอ้
โอ้โห
เอาแกะออกมาแล้วก็ถ่ายลง TikTok สิ
เอ้
อ๋อ
เออเอาออกมาแล้วก็ถือแล้วก็ถ่ายลง
ย น
อ๋อ
นี่
ี่อีกหนึ่ง
อันนี้พี่รักกินไปแล้วอันหนึ่ง
โอ้
มีหน้าล่ะ
โดนขโมย
มีหน้าล่ะ มีหน้าล่ะ
มันหายไปแหวงหนึ่งเห็นไหมมันหายไป พี่รักกินไปแล้วอันหนึ่ง
แน่
อ่า
ยอมรับเลยนะคะ
เฮ้ยแล้วอ้ออะ
พี่อ้อมไม่มา
อ๋อพี่ออหยุด
อ้อหยุดเหรอ
วันนี้
โอเค
แกะเลยแน่น
แกะเลยมา
ไปเลย
นอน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 คนลุกนอน
เปรี้ยว เปรี้ยวมา
โอ้ my god
เปรี้ยวดิกินเยอะๆ
เปรี้ยวเอาเอานี้ไปพอเอานี่เอา
พอเปรี้ยวใช่
เอาไป เอากินเยอะ
หันมา
ทำลายเปรี้ยว
หันมาโอ้ย
เอาไปให้พอ พอ
เรื่องมันเศร้า
นี่นะคะ
ไปแล้วก็ไปนั่งเล่นหน้าบ้านนู่นไป
นี่นะสิ อ๋อทำไมล่ะทำไมล่ะ
เอาเอาแล้ว
หยอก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 
อ๋อ
นี่
อันนี้เอาอะไรออกใครจะได้มา
เอามีเอาไปเกมด้วย
มาไม่รู้ไม่รู้
เอาทำไง
เอาเอา
ไม่รู้อ่ะเอาอะไรออกว่าใครจะได้
เอา
หลับตา
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลับตา
ถ้าใครไม่เหมือนเพื่อนคนนั้นจะ
ใครไม่เหมือนออก
อ้าว
อ้าว
ก็แล้วก็ไปคนของคนไปยิงฉุบไง
อ่า เออ
อ๋อ
ก็มันแบ่งอยู่หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่คือเอาอันนี้ไปเลย
เออ
เอ
ขอให้ชนะแอนเชียร์แอน
อ ใครชนะเอาใครชนะเอาอันนี้ไปเลย
เอาเชียร์เชียร์
มา
เอา
เชียร์
ถ้าฉันไม่ได้ก็ชีแบ่ง
ใครใครแปะออกนะนอ
โอ้
ไป
โอ้หน่อยออก
ไป
ไอ้
ยังอีกยังอีก
ยังยัง
โอ้หน่อยออก มามามาโอลาหน่อยออกเร็ว
เดี๋ยวนะ
เป่ายิงจุ่ม
เห็นไหมตะกี้คุณเห็นภาพช้าไหม
ไปจุ่มไปจุ่ม
หนึ่งสอง
สองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เย้เราคือผู้โชคดี
โอ้ ยเอาไปเอาไปเลยนี่เลยนี่
นี่ได้ภูนี้นะคะทุกคน
น้องแอนน้องแนนผู้โชคดี
นี่
ของเราเอาอันนี้ก็ได้วะ
เฮ้ย ไอ้เจ้าตัวนี้มาเป็นของแม
นี่มาครับ มา มา
่
เอา
ยัดหนึ่งมา
เอากินก่อน
เราเรา
มา
กินก่อน
ทำคลิปนั้นไหม
อ่า
หืม
หืม
แนนไปเอามีดมา
ไอ้เปรี้ยวเอาตัวนี้ให้ย่าเปรี้ยว
เบี้ยวอันนี้ให้ยาก
แล้วก็
เออย่าไม่กินเยอะหรอก
เอาน้อยแฮะ
หืม
เออ แค่นี้ก็พอ
จับเองเลยนะคะ
อืม
กินมากมันกินมากไม่ดีนะ
ใช่มันร้อนในอืม
มันร้อนใน ผมมากินไปลูกคนเดียวเลยเป็นอย่างนี้เสียเป็นอย่างนี้เลย
อืม
อืม
แนนไปเอา
ใช่
ร้อนในแล้วไม่สบายเลยนะ
มีดมาแล้วก็ทำ อะไรนะ
อืม
เคยกิน
ใน TikTok
ตอนนั้น
ใช่
อะที่เอามีดมา
ขายตอนนั้นขายทุเรียน เคยไปซื้อทุเรียน
อืม
เอามาแหวก
ที่จันทร์มาขาย
แล้วก็มา
อืม
สมัยก่อน
ดูเม็ดข้างในอะ
เออแวกมันใน TikTok อ่ะแบบนี้มาเร็ว
หรอ หนูไม่ได้ดู TikTok อ่ะ
มาถือให้
เอ้ย
เออ
ไปดู
กลัวคนอื่นกินด้วย
เดี๋ยว
อืม
อืม
ทำไมกล้องเธอมืดมากดูดิ ดูกล้องเขาสิ
เอาหนูไม่ได้เพิ่มแสง
มืดจริง
อื้อหือ
ดูอะไรก่อน
นี่ครับตีครับสรุปแล้วนะครับ คนที่อยากได้ก็คือน้องแนนน้องน้องแนนนะครับ แองอดอร่อยไหม
ไม่หวานมากหนูชอบเลยนะคะ
อื้อหือ ถูกใจครับถูกใจ
อืมนึกแล้ว
เจ้าเนี้ยมันเป็นเจ้าอยู่ตรงเขาวงไง
อืม
ใช่เจ้าเขาวงมีอยู่เจ้าเดียว
มะพร้าวเขาวง
แต่ว่าคนกินหวานนะอาจจะไม่อร่อยเท่าไหร่เนี่ย
อืม
อืมจะวางไงวะเนี่ย
อืม
วางไว้ให้มีมือวาง อืม
อืมเรามาชิมกล่องนี้กัน
เปรี้ยว
อ่ะไอ้อันที่นี้ก่อน อันนี้มันไม่ค่อย
อย่ากินเยอะ
เปรี้ยวแกะเปรี้ยวแกะตรงนี้เรา
ร้อนใน
เปรี้ยวแกะตรงนี้ มือพี่ อันนี้มันเละว่ะ พี่ภาษาเลือกแล้วเนี่ยเลือกแบบไม่เละนะเนี่ยอันนี้มันเละๆแต่อันนี้มันคือกรอบนอกนุ่มใน
อืม
ตรงนี้ไม่มาไม่พีมาเอามาให้หนึ่งเอาอีกไหม
อีกแล้วอีกแล้วพอละพอละ
โทรตามให้พีน้องพลอยอะ
พอไปโรงเรียน
น่าจะไปโรงเรียน
พี่เอาอันนี้ดีกว่า
ของแอน แอนกัดแล้ว
อ่ะ
เอาเหรอโอ้นิสัยอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
อืมก็ได้
นี
นี่เครื่องนี้
่
ทำยังไงอ่ะ
อืม
ผ่ากลางนี่เลยผ่าแหวกกลางเนี่ย
นะ
เอ้ย
อืม
อุ้ย
เอา
อุ้ย
อืม
หล่น
เฮ้ยแต่อร่อยอ่ะ
อืม
อะไรเหรอ
พี่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะ
หมอนทอง
มันทองใช่ป่ะ
ท้องจริง
เออหมอนทองใช่
มีแค่หมอนทองค่ะ
เดี๋ยวซีเรามาดูผ่ากลางนะครับ
เราจะเห็นมีดกันชัดๆเลยนะ
อืม
อือหือ
ไม่ติดป่ะ
กินหรอ
มันจะเห็นไหมอะมันแข็งอะ
เห็น
เม็ดมันอะ
เธอไม่ผ่าเธอไม่ผ่าทะลุทะลุเม็ดเลยอ่ะ
อืม
มันไม่ได้
อุ้ยนี่ไง เม็ดนิดเดียวเองอะ
อืม อืม
แทบไม่มีเม็ดเลยอะ
เหรอ
นี่ไง
อ๋อหือ
น้องแววนี่แววมา
คนที่ชนะภาษาทุเรียนอ่า
มันแดกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
อิจฉานางนางชนะต้องยอมนาง
พรุ่งนี้ฉันจะไปซื้อกินเอง
อืมอืม
แรงกินมันอาฆาตเลย
พรุ่งนี้
อิจฉานางนาง
พรุ่งนี้ แรงอาฆาต
แรงกิน
นางชนะก็ต้องยอมนาง
เรื่องอื่นยอมได้แต่เรื่องกินยอมไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ นี่
พรุ่งนี้เราจะไป
อุ้ย
โอ้ย
นี่มันกรอบนอกนุ่มในแบบโอ้ย
เม็ด
โอ้
เม็ดเล็กม
เม็ดเล็ก
เม็ดเล็ก
าก
มาก
มากเลยนะคะ
ใช่คุ้ม
ใช่แทบไม่มี
อือ
ก็
เม็ดเลยทุก
หือ
ประมาณนี้ตีครับสวัสดีครับ
คน
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราลงมือกินกันก่อนนะทุกคน
ไม่ลง TikTok กันนะให้ TikTok สิเอาเนี่ยภูนี้มันสวยดีเห็นปะ
ใครจะผอมก็ผอมไปเถอะ อะไรนะ
ไอ้เนี่ยไอ้
ใน TikTok อะ
แต่เราไม่พร้อม
โอ้กูกล้าแล้วไอ้เปรี้ยวเล็ก.